ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดได้จัดโครงการบริหารเครือข่ายในหลักสูตรที่มีชื่อว่าเทคนิคการผลิตและเผยแพร่สื่อดิจิทัลขึ้นมาครับ นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการบริหารเครือข่ายหลักสูตรเทคนิคการผลิตและเผยแพร่สื่อดิจิทัลโดยทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดจัดขึ้นก็เพื่อให้ความรู้นะครับกับผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐนักจัดรายการวิทยุด้วยครับสื่อโซเชียลหอกระจายข่าวเสียงตามสายก็ด้วยนะครับรวมทั้งอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนจำนวน สี่สิบ คนครับที่เข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้ ทางด้านของนายสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดได้บอกว่าสื่อดิจิทัลหรือสื่อออนไลน์ต่างๆที่เข้ามามีบทบาทที่สำคัญให้ในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยรวมไปถึงการส่งผ่านข้อมูลเนื่องจากมีความสะดวกและรวดเร็วโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นครับผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายเองที่เข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้ก็จะได้รับการพัฒนาในการใช้สื่อดิจิทัลให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารไปยังประชาชนกลุ่มเป้าหมายสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดก็ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับโดยมีการให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคการผลิตแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเผยแพร่สื่อดิจิทัลให้มีประสิทธิภาพด้วยทั้งทาง Facebook YouTube TikTok ด้วยครับโดยมีวิทยากรจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีร่วมให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมโครงการ